สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ จากข้อมูลล่าสุด ณ ตอนนี้ รถไฟฟ้าได้รับความนิยมอย่างร้อนแรงมากขึ้น ข้อมูลล่าสุดเท่าที่ผมทราบนะครับ ในส่วนของเทสลาที่เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จนถึงณตอนนี้มียอดจองไปแล้วกว่า สี่พัน หรือ ห้าพัน คันนะครับ ในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความร้อนแรงมากตอนนี้นะครับ ก็จะมีคำถามยอดฮิตตามมาว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ในการช่วยให้แบตเตอรี่มีอายุการใช้งาน สามารถใช้งานได้คุ้มค่าสูงสุดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็ก สิบสอง โวลต์ ดี ซี ผมมีทางเลือกอีกหนึ่งทางให้ได้พิจารณากันนะครับ วันนี้นะครับ เจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า Electric Power เรียกสั้นๆว่า e-Power นะครับ ได้มาอัปเกรดนะครับ อัปเกรดในส่วนของแบตเตอรี่ปกติให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ครับ ตัว e-Power ตัวนี้นะครับ ในมุมมองของเจ้าของรถนะครับ จะเป็นลักษณะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถคันนี้นะครับ เปรียบเสมือน เป็นตัวรถที่ติดตั้งเครื่องชาร์จไฟฟ้าเคลื่อนที่ในตัว หรือเป็นโรงไฟฟ้าเคลื่อนที่ในตัว หรือจะเรียกว่าเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าเคลื่อนที่ในตัวนะครับ ไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเครื่องชาร์จไฟฟ้าเคลื่อนที่ในตัวนะครับ อันนี้มุมมองของเจ้าของรถที่มาอัปเกรดแบตเตอรี่ปกติให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปติดตั้งในส่วนของตัว MAXBooster ที่จะอัปเกรดแบตเตอรี่เดิมๆให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ในวันนี้นะครับ ทางผมในฐานะเป็นพนักงานของบริษัท MaxBat นะครับ ที่จะจัดจำหน่ายตัว MAXBooster นะครับ ที่คุณลูกค้าทุกท่าน หรือท่านผู้ชมทุกท่าน จะสามารถนำไปอัปเกรดแบตเตอรี่ปกติให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ได้นะครับ ก่อนจะไปติดตั้งนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่าง MAXBooster นะครับว่ามันเป็นอย่างอย่างไรนะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรมันให้พลังงานอย่างไร มันใช้งานอย่างไรอะไรนี่คือเป็นเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ ว่าเราชาร์จเข้าชาร์จไฟเข้าตัว MAXBooster ไปเต็มแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำมาใช้งานลักษณะการให้แสงสว่างได้ในแบบสั้นๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเปรียบเทียบเป็นไฟฉายชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสั้นๆนะครับ ส่วนของเราจะไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างในรถไฟฟ้าคันแรกในประเทศไทยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถไฟฟ้าที่เป็นเจเนอเรชันที่หนึ่งนะครับ เจเนอเรชันที่หนึ่งที่ได้ทำการ ในส่วนของ เอ่อ เทคโนโลยีที่เจ้าของรถเนี่ย ก็คือเจ้าของรถเนี่ย ได้ใช้ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าก็หมายความว่า ชอบเทคโนโลยีนะครับ ทีนี้ในส่วนของแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ทางลูกค้าเนี่ย ได้ใช้งานมา สักระยะหนึ่งแล้วก็คือตามอายุการใช้งานของเขานะครับ มันก็เสื่อมไปนะครับ นี้ทางลูกค้าเนี่ยได้รู้จัก ผลิตภัณฑ์ ของตัวแบตเตอรี่ MaxBat นะครับ ก็ได้ติดต่อเข้ามาผ่าน ไลน์ Official ของบริษัทนะครับ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับ ตกลงเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็นัดติดตั้ง นอกสถานที่ก็จะเป็นคอนโดของคุณลูกค้า ที่อยู่แถวย่านบางแคนะครับ ลูกค้าก็ ได้ เปลี่ยนจาก แบตเตอรี่แบบเดิมๆนะครับ ให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ทางลูกค้านะครับ หลังจากนั้นครับได้ feedback ได้ comment กลับมาสั้นๆนะครับ ว่าช่วงที่ เขาเรียก kick down เนี่ยอัตรา เร่งดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ผลเป็นผลมาจากที่ทางลูกค้าเนี่ย ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก แบตเตอรี่ธรรมดาเนี่ยมาเป็นไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือในส่วนของ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาครับเป็นตัวอย่างที่สองครับ ตัวอย่างที่สองนี่ทางผมได้ทำการติดตั้งแล้วก็ ทำ คลิปวิดีโอ ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ตัวอย่างที่สองนะครับ จะเป็น เทคโนโลยีถัดรองลงมาก็คือเป็น hybrid car นะครับ เป็นรถพลังงานไฮบริดนะครับ สำหรับตัวอย่างที่สองนะครับ ลูกค้าเนี่ยใช้แบตเตอรี่ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ย ประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับ ทาง เจ้าของรถ ก็นำรถเข้า ในส่วนของ ศูนย์บริการ ตามปกติ แล้วช่าง ได้ทำการ ตรวจเช็คตามปกติ แล้วก็แจ้งทางคุณลูกค้าว่า ตัวแบตเตอรี่เนี่ย อยู่ในขั้นตอนที่เสื่อม สมควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ นะลูกค้าท่านนี้ ก็จะเหมือนกับลูกค้าท่านที่หนึ่งครับ ลูกค้าได้ รู้จัก ในส่วนของ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับไฮบริดแบตเตอรี่ของ MaxBat ก็เช่นเดียวกันครับก็คือลูกค้าก็ add ไลน์ ของบริษัท ไลน์ Official นะครับเป็น ไลน์ MaxBat ทักเข้ามา ได้เข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ได้มีการนัดกับทางบริษัทเนี่ยเข้ามา นั่งพูดคุย นะครับ ที่โชว์รูมของบริษัทนะครับ ทางผมเองผมก็ได้ อธิบายแจ้งข้อมูลให้คุณลูกค้ารับทราบว่า คุณลูกค้า สามารถ อัปเกรด นะครับอัปเกรดแบตเตอรี่ ปกติเนี่ยให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ได้นะครับ ที่ผมแนะนำคุณลูกค้าอย่างนี้เพราะว่าแบตเตอรี่ของเดิมของคุณลูกค้าเนี่ย ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ในในส่วนของถ้า ไม่ได้มีการอัปเกรดเนี่ยอ่าอันนี้แน่นอนครับก็คือตาม ช่างของโชว์รูมที่แจ้งคุณลูกค้าเลยนะครับศูนย์บริการรถคุณลูกค้าเลยที่แจ้งว่า จะต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าลูกค้ามีการอัปเกรดเนี่ยสามารถใช้งานต่อได้อีกนานนะครับ ทีนี้ ระยะเวลานานเนี่ยจะสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปี หรือมากกว่านี้นะขึ้นอยู่กับ ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นะครับ ที่เหลืออยู่ฉะนั้นผมก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคุณลูกค้า ก็สรุปลูกค้าลูกค้าก็ ตกลงที่จะอัปเกรด แทนที่จะเลือกตัว ไฮบริดแบตเตอรี่ MaxBat ที่เป็นสำเร็จรูปนะครับแต่ว่ามา เลือก ตามที่ผมแนะนำก็คือลูกค้าอัปเกรดดีกว่าจะได้ใช้พลังงาน ใช้ประโยชน์ของตัวแบตเตอรี่เดิมเนี่ยได้คุ้มค่ากับที่เรา เสียเงินไปณตอนนั้นครับตอนนั้นลูกค้า ไม่ว่าจะซื้อป้ายแดงหรือว่า ซื้อป้ายแดงมาหลายปีแล้วแล้วแบตเตอรี่ หมดอายุไปแล้วแล้วเปลี่ยนแบตลูกใหม่แล้วเนี่ยก็คือผมก็แนะนำว่าให้คุณลูกค้าเนี่ยใช้แบตเตอรี่ลูกเดิมเนี่ย ให้ใช้งานได้ คุ้มค่า สูงสุด นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้น ทางคุณลูกค้าก็ได้มี feedback มี comment กลับมานะครับ หลังจากนั้นประมาณสองวันนะครับ ลูกค้าก็บอกว่านะครับ ในการใช้งานนะครับ อัตราเร่งเนี่ยให้การ smooth ดีนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้นะครับ ผลพลอยได้ของตัวการที่เรา ทางคุณลูกค้าเนี่ยอัปเกรดจากแบตเตอรี่เดิมๆเนี่ยให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ นะครับ เพราะว่าตัว MAXBooster เนี่ยจะทำให้ระบบไฟ รถของคุณลูกค้าเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นนะครับ ในเรื่องความเสถียรเนี่ย ตัวผมเองนะครับ ผมไม่เคย ได้มีโอกาสใช้โทรศัพท์ ในระบบของ iOS ผมใช้แค่ Android ฉะนั้นผมก็มีข้อมูลในส่วนฝั่ง ผู้ที่ใช้โทรศัพท์ของ iOS เนี่ยเขาแจ้งว่ามันมีความ เสถียรเนี่ยมากกว่า Android เนี่ยครับอันนี้ก็คือถ้าเป็นในส่วนของตัว แบตเตอรี่สำเร็จรูปของ MaxBat หรือว่าอัปเกรดนะครับอัปเกรดจาก แบตเตอรี่ เดิมๆเนี่ยให้เป็นไฮบริดเนี่ยก็คือจะมีความเสถียรมากกว่านะครับ อ่าถัดไปครับเป็น ตัวอย่าง สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นรถยนต์ในรูปแบบของ ไอ ซี อี นะครับเครื่องยนต์สันดาปนะครับอันนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับก็ ทางลูกค้า ก็ได้ อัปเกรดนะครับอัปเกรดจากแบตเตอรี่เดิมๆเนี่ยให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ ครับลูกค้าก็ได้มีคอมเมนต์มี feedback กลับมานะครับว่านะครับ หลังจากติดตั้งมาแล้วเนี่ยครับรถวิ่งดีขึ้นนะครับ การ ขับการวิ่งรถการขับรถเนี่ยก็คือ ดีขึ้น นะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็ ท้ายนะครับก็คือแจ้งว่านะครับตัดสินใจไม่ผิดจริงๆนะครับนี่ครับ ก็คือนี่เป็นผลพลอยได้เช่นกันครับเพราะว่า ตัว MAXBooster เนี่ยครับ นะครับนักวิจัยคนไทยเนี่ยได้ ออกแบบมาจำหน่ายเนี่ยก็คือมี จุดประสงค์ นะครับ เพื่อที่ต้องการเนี่ยให้ตัว แบตเตอรี่ ให้ใช้งาน ได้นานสูงสุดนะครับ แล้วก็สตาร์ทติดง่ายมากขึ้น นะครับ นะครับนี่คือ เขา ต้องการเบื้องต้นเนี่ยเพียงเท่านี้แต่ว่าในเรื่องของ ผลพลอยได้เนี่ย ก็จะมี มีมากกว่า นะครับมีหลายข้อนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรา ไปทำการ อัปเกรด รถยนต์ไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับที่ นะครับ มีเครื่องชาร์จติดตั้งในตัวเป็นเครื่องชาร์จเคลื่อนที่นะครับแล้วแต่ แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วแต่จะเข้าใจเลยครับว่า จะเป็นแบบซีรีส์ไฮบริดอะไรก็เราก็ไม่ว่ากันนะครับเราไม่ดราม่ากันนะครับก็เอาตามตามความเข้าใจ ของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้างั้นไม่เสียเวลานะครับเราไปติดตั้งกันเลยนะครับไปอัปเกรดกันเลยนะครับ ครับ นี่คือ แบตเตอรี่ แบบเดิมๆนะครับที่เราใช้กันมา ในระยะเวลาหลายสิบปี เป็นร้อยปีแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ทั่วๆไปแบบเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ อัปเกรดนะครับให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ ไปติดตั้งกันเลยครับก่อนติดตั้งก็ผมจะทำการ ตรวจเช็ค สุขภาพแบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนว่า ก่อนติดตั้ง ครับมี ข้อมูลมีตัวเลขเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็หลังติดตั้งเป็นอย่างไรนะครับ ครับ นี่คือ before นะครับ แล้วก็สุขภาพ แบตเตอรี่นะครับ ก่อนติดตั้งนะครับ นะครับตามตัวเลขนี้นะครับสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกร้อย ซี ซี เอ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพการชาร์จนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ แล้วก็ความต้านทาน อยู่ที่ สี่จุดเก้า มิลลิโอห์มนะครับ ในส่วนของฐานที่ผมใช้เปรียบเทียบก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย ซี ซี เอ นะครับ Good Battery นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรด แบตเตอรี่ธรรมดานะครับแบตเตอรี่เดิมๆให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ทำการชาร์จไฟ เข้าไปใน MAXBooster ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เราจะมาทำการตรวจสุขภาพของ MAXBooster ก่อนติดตั้งนะครับ มาดูกันครับ ผมใช้เรทเปรียบเทียบ หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ ครับ ตอนนี้สุขภาพของ MAXBooster ก็ออกมาแล้วนะครับ ก็ได้ตาม ตัวเลข ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับในเรื่องของการชาร์จไฟเข้าไป เสร็จแล้วเราจะไปติดตั้งกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้ทำการติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการติดตั้ง MAXBooster นะครับ เป็นการอัปเกรด แบตเตอรี่แบบเดิมๆให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง แบตเตอรี่ และ MAXBooster นะครับ รวมกันเป็นไฮบริดแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามา after กันครับ ตรวจสุขภาพกัน หลังจากติดตั้ง ตัวเลขเป็นอย่างไรบ้าง สักครู่ครับ ครับ ตอนนี้ สุขภาพ โดยรวมของตัว ไฮบริดแบตเตอรี่นะครับ ที่ทำการอัปเกรดมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็น ตัวเลขนี้ครับ ครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่านะครับ ค่า ซี ที เอ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ค่าความต้านทานลดลงนะครับ นะครับ นี่คือเป็นการอัปเกรด แบตเตอรี่แบบเดิมๆที่ใช้กันมา หลายสิบปีเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ก็อัปเกรด ให้เป็นไฮบริดแบตเตอรี่ ครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ ครับ ลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่เจ้าของรถคันนี้นะครับ แต่เดิมเขาได้ใช้ รถยนต์ เป็น เป็นรถปิกอัพนะครับ ดีเซลเครื่องพันเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แล้วเขาก็ได้อัปเกรดเป็นไฮบริดแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ครับ ตอนที่เจ้าของรถคันนี้นะครับ ยังได้ใช้รถคันเดิมอยู่นะตอนนั้นนะครับ เมื่อปี ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนพฤศจิกายน นะครับ แล้วคุณลูกค้า ได้ เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ใหม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ คุณลูกค้า ก็ทำการอัปเกรด แบตเตอรี่ ธรรมดาให้เป็นไฮบริดนะครับ แล้วก็มาล่าสุดที่ผ่านมา เดือนพฤศจิกาปี หกห้า นะครับ ลูกค้าก็ได้ขายรถไปนะครับ ซึ่งระยะเวลาการอัปเกรดใช้งานมาจากพฤศจิกาเดือน หกสอง ถึงพฤศจิกาเดือน หกห้า ก็ประมาณ สาม ปีพอดีนะครับ ก็ทำให้แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ ครับ ก็จะเป็นการยืดอายุแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ให้อยู่กับเจ้าของรถได้นานๆนะครับ ฉะนั้นรถเดินเดิมของคุณลูกค้านะครับ ใช้ไป สาม ปีแล้ว หลังจากการอัปเกรด ก็ยังสามารถใช้งานได้ต่อไปสำหรับเจ้าของใหม่ที่ซื้อรถคันนั้นไปนะครับ ก็ยังสามารถใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ตัวนั้นได้ต่อนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าของ MAXBooster ก่อนหน้าเจ้าของรถคันนี้นะครับ เขาก็ให้ข้อมูลว่าติดตั้งไปแล้วเนี่ยทำให้แบตเตอรี่เขาเนี่ยมีอายุการใช้งานได้ สี่ถึงห้า ปีเลยครับนะครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในเรื่องของการยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ที่เป็นกระแสร้อนแรงอาจจะไม่ร้อนแรงเท่าตัวแบตเตอรี่ลูกใหญ่ที่ขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้านะครับ หรือว่าแม้กระทั่งตัวแบตเตอรี่ลูกรองลงมาอย่างพวกรถยนต์ไฮบริดทั้งหลายนะครับนะครับ อันนี้ก็ฝากฝากท่านผู้ชมนะครับ รับไว้เป็นพิจารณาอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งด้วยนะครับ ครับ ทางผมและบริษัท MaxBat นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ